สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพวกเราอย่ามาแอ๊บ Reaction กลับมาพบกันอีกครั้ง
อย่ามาแอ๊บ Reaction อีกครา
ใช่ เพราะว่าเพิ่งมีเพลงที่ออกใหม่ไป
คือเขาแบบว่าเดบิวต์ให้เป็นเขาเรียกอะไร ให้เป็น girl group
Girl Group ชื่อว่า Dream Girl นะคะแล้วก็มีใครบ้างคะ
Dream Girls ก็คือจะประกอบไปด้วยเลยที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีคือมิลลินะคะ แล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
แกวเนาะที่แบบว่า ร้องเพลง R&B ดังๆ mass ๆเลยใน
ใช่แกลชานี่
TikTok ใช่แกชนี่
แล้วอีกคนก็คือ Flower Far แล้วก็อีก่คนหนึ่งก็คือชินะ
ฟ้าฟ้าใช ไม่มี หนูอย่ามันลูก
คือเขาปล่อยเพลงออกมาเนาะทั้งหมด 3เพลงด้วยกันเขาปล่อยออกมาให้ฟังละ
อืม ใช่
แต่ตอนเนี้ยเขากำลังทำ
อือฮึ
MV เดียวอยู่
ฉันเอาฟังแล้วทั้งหมด3เพลงเนาะที่เขาปล่อยออกมาคือจะมีเพลงอะไรนะ
ใช่ Sorry
Sorry
Priority
Priority แล้วก็เพลงอีกเพลงหนึ่ง Nobody Care นะคะ ก็คือได้มีโอกาสฟังกันไปแล้วซึ่ง่บอกเลยว่าชอบหมดทั้ง3เพลงแต่มันจะมีเพลงหนึ่งที่ชอบมาก
ใช่ ใช เพราะมันแบบเข้ากับลุคเรา
มันแบบ
มันทัชใจน่ะ
มันคือเราเนาะ
เออ นั่นก็คือเพลง Sorry ที่เรากำลังจะ
ใช่ ที่
react ในวันนี้เนาะ
ใช่ เขาปล่อยมาก่อนเนาะแล้วก็อีก
ถูก
2เพลงนั้นก็ยังไม่รู้เหมือนกันกำหนดว่ายังไง
อืม
เนาะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ไปดูกันเลย เปิดมาด้วยแพะตัวน้อย สื่ออะไรหรือเปล่า
คือฉันไง วาย
ว้าย เห็นผู้ชายไปไม่ได้ โอ้โหใส่ฟอกันมาก
งง คืออินเตอร์เกินดิ
ว้าว สวกแก
เออ
วู้
เวอร์มาก
พี่แก้วสวยมาก
อยู่เยฟ้าดิ
ผมยาว
ผมถูก
ทุก
<laughs> เอา
ทุก
เออ
คนกระดก
โอ้ยโลสวยอ่ะ
คนลุก ยี่ เย้แก
ชุดเวอร์มาก
จะบ้า
ปูปลาร้าที่ถูก แพะเหรอ
เป็นแพ้ สวยนะเอาดีๆว่าไม่ได้
ถูก เก๋
คือรวมแบบ รวม skin tone
ถูก
รวมแบบว่านานาชาติ
ฉันจะสีผิวยังไงฉันก็แบบ
ฉันก็สวย คือเซ็กซี่ตัวแม่ Y2K กันมากเลยอ่ะ
เออ เอาเหอะชุด
ดูฉากดิ
เออ
create มากเลยอ่ะ
เธอไม่ทำเป็นใคร
ชอบมาก คือเป็นการถ่ายแบบยาวๆหรอ long take แล้วก็แบบใช้
เออ
speed
เป็นภาพซ้อนทับ
เย็บแพะคนนี้
เยี่ยว
โอ้โห
เกลียดชุดอ่ะ ถูก
ค่ายับเขาลงทุนเนาะ ทุกเสียงคนนี้แหละ คุณฟ้า ฟ้าส่งมาจริงๆ รวมหลายแบบหลาย
ต้องหัวเราะนะ
ชอบมา
ถูก
ก อุ้ยอกไก่
บ้า
กูคนสวยมากเลยดิ
อย่างนี้นะคะเมื่อกี้
เฮ้ย บูดี้
What the fuck boy I don't fuck with you Sorry เธอไปทำให้แฟนใครก็ไม่รู้สึกดีโทษทีคนมันดูดีไม่ได้ตั้งใจให้เป็นงี้ Wanna see me wanna touch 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 Give I say la la la
จะบ้าเพลงดีมากตุก
ถูกโอ้
ตุกยันหน่วย
เยี่ยว
ชอบมากชอบเสียงแบบยายแก้วอ่ะที่ยิ้ว
เออ มันจะปิดอ่ะ
ทุกทุก
โอ้โห นมแหลมนี่ถูก
ทุก
โทษทีคนมันดูดีไม่ได้ตั้งใจให้เป็นงี้
เออที่มีวันจะชาชาชา
อ่ะบอกก็ว่ายายแก้วสวยมาก
เออ ถูก ถูก
ถูกมาก ถูก
ไม่ว่าจะหมวยจะฝ่อหน้าไทยปูปลาร้าเอ่ยใดพื้นเมืองมงใดก็สวย
ฉันแซ่บ ฉันอร่อย
เท่านั้น มันแบบ
ฉันเป็นของแร
คือแกงโฮนี่จริงแกงโฮมันอร่อยอย่างนี้นี่เอง
มาชมเลยคือชอบมากตัวแม่สายฝอกันมากแล้วแบบ ยายแก้วอ่ะคือสวยสะดุดนะแบบ
ถูก
ไม่ใช่สะดุดล้มนะคือสะดุดเลยอ่ะแบบเห็นแล้วคือต้องหยุดดูอ่ะว่า แก้วจริงป้าอะไรเงี้ยเพราะเราเห็นในแบบว่าแพลตฟอร์มต่างๆเนาะของ
ถูก
TikTok เอออะไรเออที่แบบ เห็นที่เขาร้องเพลงแบบ cover นู่นนี่อะไรต่างๆอะไรเงี้ย
yes
สลัดลุคนั้นแบบไปหมดจดเลยทีเดียว
อืมและที่สำคัญคือสามคนเข้ากันมาก คือถูกต้อง
ถูกต้อง
ที่แบบมาทำมาไม่มีใครกินซีนใครแบบทุกคนมีความแบบขายของของตัวเองอ่ะ
ใช่ ถูก
มีแบบมีจุดขายของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ถูกถูก
ฉันแบบ oh my god
ไม่พลาดที่จะ react จริงๆไม่พลาดที่จะ
ถูก
support แล้วเพลงก็คือดีมากๆเนาะเพลงอ่ะเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
อ่ะมันเป็น R&B แต่แบบเป็น R&B ที่แบบว่าอินเตอร์อ่ะอินเตอร์มากๆอ่ะเป็นแบบละตินหน่อยๆกลิ่นอายละตินอ่ะเข้ามานิดนึง
คือสำหรับฉันนะ มันเหมือนว่าสมัยเนี้ย
อืม
คนไทยเพิ่งแบบมาฮิตละตินกันเริ่มเยอะขึ้นละ
ถูก ถูก
แบบกลิ่นอายส่วนใหญ่ที่จะไปแบบแนวฮิปฮอปแนวอะไรส่วนใหญ่จะเยอะเนาะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ละตินเริ่มเข้ามาเยอะละเออ
ถูกถูก กลับมาละกลับมามามา
ซึ่งมันถูกใจ
มันถูกใจเพราะ
มันฟังง่าย
เราชอบเพลงละตินอยู่แล้ว
ใช่ นั่นแหละก็คือเป็นที่มาของคำว่า sorry ทีพอดีที่มันจะจึ้ง
อืม แล้วเนาะเนื้อเพลงเนื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยฟังรู้บ้างไม่รู้บ้างก็คือแบบมันจะมีภาษาอังกฤษภาษากระเทยผสม
อืม
<laughs> ผสมกันไปเอออะไรอย่างเงี้ย
ผสมผสมกันไปโฮโฮกันไป
เออแบบ ชอบมากคือ sorry ถ้าไปทำให้แฟนใครต้องมารู้สึกดีแบบ
ถูก
อีบ้า
แบบฉันอยู่ของฉันอยู่ดีๆแต่แบบ
แฟนเธอมายุ่งเองนะ
เอาอะไรอย่างเงี้ย
ฉันอยู่ของฉันโทษทีพอดีฉันสวยอะไรเงี้ย
ถูก
กูจะบ้า
นี่แหละสาวมั่น
ซึ่งแบบชอบมากเนาะแบบว่าการเอาแบบว่า พูดผิดพลาดก็ขออภัยนะคือแบบ skin tone หรือว่าแบบ
อืม
ผู้คนหลากหลายสีผิวหลากหลายหน้าตาหรือแบบอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเอามารวมกันใน
อืม
MV เพื่อให้มันดู unique ขึ้นซึ่งมัน unique จริงๆ
ใช่เหมือนกับว่าเอามารวมกันเพื่อบอกว่าทุกสีผิวทุกความต่างทุกเชื้อชาติมีความสวยเป็นของตัวเอง
ใช่
และนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เขากำลังจะเสนอ Beauty Privilege
ถูก คือ
ไม่รู้
ไม่คือแอบเห็นเนาะช่วงท้ายเขาจะมีแบบ sponsor by ลาการ์ดอะไรเงี้ยก็คงอาจจะแบบว่าให้แบบเข้ากับคอนเซปต์ของลิปสติกลาการ์ดด้วยหรือแบบว่า
ถูก อืม มีบัตรออนมีอะไรด้วยเห็นอยู่
เครื่องแต่งเครื่องสำอางของลาการ์ดทั้งหมดทั้งมวลอะไรเงี้ยอืม
ถูก ซึ่งที่พูดไม่ได้ก็คือผู้ชาย
คัดมาถูกต้อง
ครับว่าถูกต้องคือขนาดผู้ชายก็ยังค้างมาแบบหนุ่มฝอหนุ่มตีหนุ่มหน้าไทยต่างๆอืม
ถูก ถูก หุ่น เลิศ หน้าตา you อ่ะ unique อ่ะ
ถูกอยากกินอกเลยอ่ะอกไก่เลยอ่ะหยับหยับเลยอ่ะเออ
เงียบเงียบหนุบหนุบอ่ะเออ
ซึ่งอีกอย่างคือชอบสไตลิสต์
ใช่
สไตลิสต์แบบเก๋อะนี่คือเข้าใจละว่ามันแบบ
ถูก T-pop เริ่มพัฒนาอ่ะต้องพูดอย่างนี้ว่าพัฒนาแบบมาเยอะมากๆละตอนนี้
ถูกคือมันแบบ
อืม
ไม่ได้ติดกลิ่นอายความไทยจ๋าแล้วอะมันเริ่ม go inter ละ
ถูก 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 ซึ่ง
แสดง
ภาษาบ้านเราอะไรเงี้ยเอามาใส่ในเพลงเนาะมันก็ดูแบบอุ้ยฟังแล้วมันไม่ใช่ภาษาไทยเลย
อืม ใช่ ใช
มันแบบ international อะไรเงี้ย
่ ใช่ว่า the accent <laughs> ที่อะไรต่างๆเออ
เออรู้ชอบมากเนาะ
อะไรประมาณนี้แล้วเพลงก็ทำได้ดีมาก
ถู ก
location เอ่ยใด เลิศ
ค่าย YUPP คือ
ถูก
ถูกต้องลงทุน
นี่แหละคือสิ่งที่อยากเห็น
ใช่ใน T-Pop ในแบบไทยแลนด์ของเรา
ใช่แล้วมันสามารถ ต่อยอดไปได้เรื่อยๆเลยแล้วก็อีกสองเพลงเนาะก็อยากแบบอยากเห็นว่าจะมี
ถูก
MV หรือเปล่า
ถูกถูกถูก
อะไรอย่างนี้ อย่างเช่นเพลง Nobody Care ก็ แดนแดนได้เต้นเต้นได้ส่วนสายใครที่เป็นสายหัวข้อเนาะก็ไปฟังเพลง
ถูกถูก
Priority ได้
ถูกถูก
ยายฟ้าคือหวีด
โอ้โห
กันสุดอะ
หวีดแล้วแบบแกคิดดูตัวแม่สามคนเสียงแบบ
นะ เออ
เลยอ่ะ
แรปเข้ามาอีกรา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 อีกเออ
เออ แบบมันถูกต้องมากเนาะลองไปฟังลองไปอะไรกันดูเนาะ
ใช่ ใช่ก็ไปช่วยสนับสนุนปั่นยอดวิวเขาเนาะ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้คือ Challenge Sorry เนี่ย คือท่วมเลยอ่ะใน TikTok อ่ะ
อืมถูก
ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เล่น challenge นั้น่เนาะ
ใช แต่เหลือเต้น
เหลือเต้นแต่อาจจะไม่ดีกว่า
มันอาจจะได้แล้วอาจจะเต้นแบบขำๆไง
ถูก
ซึ่งขำจริง
จริงกากเลยอ่ะ คนดูคือกากอ่ะ
กากเลยอ่ะ ใครห้องอ่ะ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็เป็นความคิดส่วนตัวของพวกเราเนาะถ้าหากพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
แล้วก็สำหรับใครที่แบบเห็นจุดเล็กๆน้อยๆว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรก็สามารถคอมเมนต์พิมพ์คุยกันได้เนาะ
เออเออ ถูกถูก
ว่าเขาอยากสื่ออะไรหรืออะไรต่างๆมีความหมายแฝงอะไรหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถูก เออเออ
หรืออยากให้แบบอยากเห็นวงเนี้ยเขาแบบทำเพลงแนวไหนออกไว้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็ไปพิมพ์ให้กำลังใจเขาในช่องได้นะคะ
ถูก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ปั่นค่ะ ปั่นวิวค่ะ
ปั่นค่ะ
แล้วก็สนับสนุน T-Pop เราให้แบบเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ใช่
ขอให้แบบ
สู่สายตาประชาชีเนาะ
เลยเลยอ่ะเออ สู่สายตาประชาโลกอ่ะ เออส่งไปหน่อยเนาะ
เออ
ปั่นปั่น
อืม ก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ หวังไว้ว่าวันข้างหน้าอยากให้เราทำคลิป react อะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับนี้ไปละค่ะ
ถูก ถูก บ๊ายบาย Sorry อย่าไปทำให้แฟนใครอย่ามารู้สึกดี Sorry ถ้ามันดูดีไม่ได้อย่าเป็นแบบนี้จะดีบาบาบา ลาลาลา Sorry ชาชาชา Homie ฟาฟาฟาอี ถูก